สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างน้อยพาเพลินสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับเด้อ ครับผมวันนี้ก็เป็นวันไลฟ์สดของนาริตะไลฟ์ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับผม ก็ได้ทำอะไรให้ศิลปินครับพี่น้อง เมื่อนี้แปลว่าเป็นวันมหาสงกรานต์แสงทองฟินแลนด์นะครับผม เป็นมหาสงกรานต์แสงทองฟินแลนด์จัดงานยิ่งใหญ่อลังการมากครับพี่น้อง วันนี้มีรถแห่ด้วยนะครับผมกำลังตอนนี้กำลังเตรียมตัวเฮ็ดมาได้ให้ศิลปินเฮาอยู่ครับพี่น้อง ไปเรื่อยไปชมด้วยกันว่าจะเยอะขนาดไหนมีของใครบ้างครับผมไปพี่น้องปะ ครับผม ตอนนี้กำลังใส่ซองครับพี่น้อง เป็นกำลังใส่ซองนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าประจำครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ใช้ซ่องซอยหนองอ้อม
เอาเด้อ
น้องอ้อมใส่พ่อท่าน
ฟาเดอร์ฟาเดอร์ ครับ ข้างล่างกับน้องอ้อมเพชรพี่น้องใส่ซอยกันนะครับผมน้องอ้อมใส่ซองช่วยนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
แล้วบอกแล้วเราบอก ว้ายปวดไหนนอนเนี่ยนอน หลายเลย ลาบักบักใส่ซองเรื่องลามากวนเลยนี่
วันเลยเนาะ
ฮะ น้องอ้อมน้องอ้อมน้องอามใส่ซอยสวน
น้องอามควรไม่เห็นเงินอยู่
เดี๋ยวเหรียญนะพี่น้องนะครับอันนี้กันน้องอ้อมก็ฉีดนั่นนะพี่น้องล้างสเปรย์แล้วครับผม ล้างสเปรย์เรื่อยๆนะครับเนาะป้องกันโควิด รอบนี้มีแบงค์ห้าสิบด้วยนะครับผม เราหลุดเราชนนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีรถแห่พอได้ครับผมอยู่ในในตาไลท์ครั้งที่สี่สิบหกครับผม ฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องเด้อวันนี้มีรถแห่แล้วก็เป็นทำแบบงานวัดเลยครับผมอลังการงานสร้างมาก พอ จังนะ เอาคุณหลงกันเลย อาจจะเป็นน้องเอาใส่จิตนะ
เอาใส่เดี๋ยวออกมาได้ที่ลูก โอ้ย หมาหอย
ใส่ซองรอบหลุดนะพี่น้องเด้อมีแบงค์ห้าสิบด้วยนะครับรอบนี้
แบงค์แบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าสิบเว้ยแบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าสิบก็มีนะครับผม แบงค์ห้าสิบก็มีแบงค์ร้อยก็มี แบงค์ร้อยก็มี
มาหลุนว่าอันพ่วงแบ่งหาร้อยนี่สิเป็นของไผ
ครับผมรอบรอบโซนพี่น้องเด้อ อลังการที่เก่าเราพี่น้องรอบนี้ มาอะไรเราอลังการเหมือนเดิมนะครับ ออกกับฟาวลิงใส่ซ่องซอยครับพี่น้องใส่ซ่องเดี๋ยวเพิ่นก็สิไปหา ขี่ซิงสามื้อนี้มีซิงสาฟรีด้วยครับผมมื้อนี้ ซิงสาฟรีม้าหมุนฟรีนะครับผม คือว่าเล่นฟรีทุกคนนะครับ สามารถชิงหมู่บ้านหินเหล็กไฟเฮานะครับเนาะบอดบิ๊กบอดเพียวจัดหนักมาเลยครับผม คือความสุขให้หมู่บ้านหินเหล็กไฟครับผม
บักหลาวใส่เห็ดหยังลูก โอ้ย
นี่พี่น้องกวนจังซี่นะครับน้องออม ครับผม ตอนนี้มาลัยพวงใหญ่ใกล้จะเสร็จอีกแล้วครับผม แต่แบงค์ห้าร้อยนะครับผม ปังมากครับพวงนี้ปังมากเลย มาไล่รอบนี้ปังเลยครับผมปังปังมากรอบนี้
หลายๆทุกคน
แม่ได้เยอะทุกคนรอบนี้ครับผมมาไล่รอบนี้หลายคน อันนี้ก็แม่นได้พี่น้องแม่นอันนี้ก็ท่านได้เห็นครับพี่น้อง หลาย อ้อมใส่ซองตะเสาพี่น้องยังทันเหลียวยังอ้อม ยังลูก ฮึ โอ้หลายย่านมาลูก
<laughs> มันเป็นหู
อืมโหลูก
จากเป็นหู
มาไล่รอบนี้ปังมากเราดุเราชวนให้พี่น้องด้วยว่าเป็นของไผ่ครับผม นั่นก็ลูกฮะ ใช่ครับใส่ใส่ใส่หู้ยังหู้ยังใส่ใส่ โอ้ครับผม ครับครับครับเดี๋ยวพอเบิ้งไห้เด้อ เกิดเมียเพิ่นไปเบิ้งในหลวงพี่น้อง <laughs> ไกลแล้วพี่น้องไกลอีกแล้ว โอ้มาอะไรเราปังกันทุกรอบครับผม พวกนี้ก็แง่ได้พี่น้องยอดยอดเยอะเหมือนกันนะพวกนี้ ปังมากปังมาก อลังการงานสร้างครับผมรอบนี้ โอเคยกให้พี่น้องมั้งลูก ขึ้นนะครับ โอเคครับพี่น้อง น้องอามพี่น้องละ <laughs> ครับผม กำลังทำพวงต่อไปครับครับพี่น้อง ใครยมรอบนี้มีแบงค์หาสิบนะครับผมเพราะแบงค์หาสิบมันจะสวยครับผมตัดกับแบงค์นี้แบงค์ร้อย อลังการงานสร้างมากครับผม มาอะไรเราเยอะทุกรอบ น้องออมก็น้องอามพี่น้อง น้องออมใส่ซองตาเสาได้พี่น้องเส้นเหลียวอยู่นี่ ตอนนี้ครับ จะบายแล้ว ตอนนี้สมาชิกเราจะหมื่นสองแล้วนะครับท่าน จะหมื่นสองแล้วขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามารับชมนะครับ
ลูกอ่ะ
ปังมากครับผมนะครับ
แล้วตัวนี้ใส่ง่ายดอกแหว่งมือ
นี่ปึกหนึ่งก็เสร็จแล้วน้องอ้อม การน้องอ้อมเนี่ยพี่น้องซอยเฮ็ดกับแม่เพิ่นช่างน้อยก็ขายบัตร ช่างน้อยเป็นเป็นคนขายบัตรหลักอะมาอัดคลิปเอาพี่น้อง จะหมื่นสองแล้วน่าจะหมื่นสองแล้วแหละครับผมเพราะว่ารออนุมัติครับพี่น้อง กดพี่น้อง
โอ้
บ่เล่นเลย ครับผม พวงใหญ่พวงนี้ใกล้จะเสร็จอีกแล้วครับ
มันจะเลือดอยู่ด้วย
ครับผม อลังการงานสร้างครับผม
ไปเบิ่ง
ใหญ่มากแล้วก็สวยมากครับพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ก็งามอีกแบบนะพี่น้องเนาะ
มันตัดกัน
แม่น ว่าใส่ซองท่านแล้วได้ครับผม เพราะว่าเงินเงินเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง เงินเข้ามาเรื่อยๆ โอเคยกโซ่พี่น้องมึงดู
มีครบทุกแหว่งเหลือแต่แหว่งเจ้าบ่มี
พี่น้องละ ทำแบบนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง เราดูเราชมนะพี่น้องนะว่าพวกนี้เป็นของไผ่ครับผมพวงใหญ่พวกนี้เป็นของใครครับพี่น้อง เราลุ้นเราชมครับผม ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแล้ว กระเมียน เดี๋ยวจุดสุดท้ายจะมาสรุปกันว่าเป็นมีห้องผู้ใดแน่ครับผม ปังมากรอบนี้มีรถแห่นะครับรถแห่แล้วก็ชิงช้าม้าหมุนแล้วก็ มาโยกเยกมีหลายอย่างครับพี่น้องปลาเป้าแล้วก็สาวน้อยตกน้ำ
ทำงานวัดเลยเนาะ
ครับผม แปลว่าเฮ็ดแบบว่างานวัดเลยครับพี่น้อง บ้านหินเหล็กไฟคือว่าเล่นกันฟรีทุกคนนะครับผมคือว่าคืนความสุขให้หมู่บ้านหินเหล็กไฟนะครับ ย้อนย้อนวัยเป็นไปเป็นวัยเด็กอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องผู้ใหญ่เรื่องหน่อยก็สนุกสนานครับผม ก็ขอขอบคุณบอสทั้งสองด้วยนะครับผมที่จัดงานแบบนี้ให้บ้านหินเหล็กไฟแล้วก็ คืน คืนกำไรให้ เอฟ ซี ของเราด้วยนะครับผู้ใดซื้อตั๋วเรานี่ก็จะได้ดูสองวันนะครับผมวันที่สิบสี่ที่สารคามแล้วก็วันล่าสุดวันนี้ด้วยนะครับเนาะ คือว่าเดี๋ยวเบื้องสองรอบพี่น้องในตะไลครั้งที่สี่สิบหกครับผมดูย้อนหลังได้วันที่สิบสี่ได้ด้วยนะครับ
ไปเบิ่งรถแห่นั่นเหรอ
แม่ได้ดูรถแห่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราหล่นรถชนนะพี่น้องเด้อหนาห้านครับผมมาแรงช่างน้อยอาจจะได้เต้นหนาห้านครับพี่น้องมาแรง <laughs> ขออนุญาตเด้อ
สร้างหน่อย
<laughs> จวดจัด
สร้างหน่อยเมาคักๆหมดเลย
จวดจัดหนาห้านได้มาแรง นะครับ ใกล้จะเสร็จอีกแล้วนะครับผม พวงนี้เป็นแบงค์ห้าสิบหมดเลยนะครับ นี่แต่พวงใหญ่ๆในรอบนี้ครับผมปังๆกันทุกคนเลย อลังการงานสร้างครับพี่น้องรอบนี้ มหาสงกรานต์บ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับในตาไลครั้งที่สี่สิบหก ตอนนี้ รถแห่กำลัง standby พี่น้องจะเริ่มไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับเนาะ ปังมากปังมาก น้องอามกันนอนครับพี่น้องน้องอามนอนครับผม สภาพเบิ้งพี่น้องนะพี่ เดี๋ยวก็พวงหนึ่งได้พี่น้องเดี๋ยวหนึ่งพวง ปังมากปังมากครับผม หลายพี่น้องมาไล่หลายครับพี่ เราลุ้นน้ำกันเลยพี่น้องเด้อว่ามีของใครบ้างครับผมพี่น้องน้องอามเนาะ น้องอามนอนหลับ ปังปังปัง โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม เดี๋ยวสักหน่อยสิสรุปเบิ่งว่ามีของใครบ้างนะครับเนาะจะสวยขนาดไหนครับพี่น้องสักหน่อยก็สิได้ออกไปหน้างานก่อนครับผมเดี๋ยวสักหน่อยสรุปให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อมาเรื่องมาชมกันครับผม มาไล่หลายแห้งครับพี่น้องเรานี่ปังมาก นี่ครับโอ้พวกนี้งามครับพี่น้องละ สร้างน้อยจะได้พวกนี้ดิ <laughs> พี่น้องละอลังการครับเท่าไหร่ไหม สวยงามมากพวกนี้จากบ้านฮักชายล่านะครับผมของน้องแคมปัสครับพี่น้อง บ้านฮักชายล่าครับพี่น้องละ
ของน้องแคมปังสุโล
ของน้องแคมปังทุกรอบนะครับผมโอเคครับพี่น้อง ปังกันทุกรอบเลยเสียงทองฟินแลนด์เฮา มาลัยในตะไลรอบ มหาสงกรานต์แสงทองฟินแลนด์นะครับเนี่ย อันนี้จากบ้านฮักน้องน้ำตาลครับผมบ้านฮักน้องน้ำตาลครับพี่น้องพวกนี้ โอ้ปังทุกรอบครับน้องน้ำตาลโอเคครับ
ตรงกลางแบ่งหาลอยได้อของน้องจ้ะ
แม่ตรงกลางแบงค์ห้าร้อยนะครับนี่แบงค์ห้าร้อยสลับกับแบงค์ร้อย ยอดปังครับผม ปังมากปังมาก อันนี้เป็นมาลัยคู่ครับพี่น้องมาลัยคู่บ้าน ฮักน้ำตาลแอดวินเนอร์ครับพี่น้องนะนี่สองพวงนี้ครับผมเป็นมาลัยคู่นะครับ มาลัยคู่กับปังทุกรอบครับพี่น้องมาลัยคู่ โอเคครับผมขอบคุณแม่แม่ทุกคนนะครับ นี่ครับผม ช่างน้อยสรุปให้แล้วช่างน้อยจะออกไปหนางานครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้รถแห่ออกมาแล้วนะครับ ไป standby ดูแลช่วยกันครับพี่น้อง พวกนี้เป็นของใครเอ่ย พวกนี้เป็นของน้อง ต้าแก้มครับพี่น้องพวกนี้เป็นของน้องต้าแก้มพี่น้องละ อู้ปังกันปังมากเลย โอเคครับ สวยสวยพวกนี้สวย สวยอีกแบบเนาะ
มันตัดกัน
แมนพวกนี้สวยมาก พวกนี้ก็สวยครับผมแบงค์ห้าสิบล้วนๆเลยนะครับเพลงนี้ ดังละ นี่ก็สวยนะครับ วันนี้เป็นของพี่หนิงทินกรนะครับพี่ใหญ่ของเรานะครับพี่หนิงทินกรครับผมโอเคครับ อันนี้ก็เป็นของพี่หนิงนะครับพี่หนิงนี่ครับผม ของพี่หนิงอีกสี่พันของพี่หนิงมีสองพวงนะครับของพี่หนิงมีสองพวงแล้วก็ จะมีของ
ของน้องน้องเต้ย
น้องเต้ยรังสิมันอีกหนึ่งพวง
กับอาจารย์นะ
ครับของน้องเต้ยรังสิมันอีกหนึ่งพวงพวงละสองพันแล้วก็ของอาจารย์อีกสองพวงนะครับครับครับได้อีกสองพวงครับพี่น้องพวงละสองพันสองพันแล้วก็พวงนี้เป็นสี่พันครับผมเป็นของพี่หนิงนะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับผมมาหอดส่วนสุดท้ายแล้วขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ เดี๋ยวสักหน่อยจะขออนุญาตไปหนางานกับพี่น้องไปดูแลนู่นนี่นั่นซอยกันครับผมไปขายบัตรอยู่เพื่อนละพี่น้องฝากซื้อตั๋วได้พี่น้องเด้อโอเคครับพี่น้องสุดท้ายนี้ขอขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบเด้อครับผมพบกันคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีไม่ใช่ครับผมบ๊ายบายต้องจบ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 นะต้องจบนะ
สวัสดีค่ะ
ต้องจบต้องจบ